สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็เก็บไปหลายรุ่นแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็ยังใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เด้พี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่คะ สตรอเบอรี่นะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดให้เพื่อนๆตาลายเนาะค่ะเนาะ Pad Thai ก็จะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งช้าๆนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ลมแฮงๆพี่น้องค่ะ ลมแฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสว่าลมบ่แฮงนะคะ มื้อนี้ลมแฮงนะคะ นี่ค่ะ Pad Thai ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นู่นจ้ะ ลมแรงๆนะคะ สามอัน อันนี้เพิ่นก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เหลือห่างๆนะคะ เหลือบ่หลายนะคะ ตอนที่เพิ่นแดงๆจึ่งขึ่ง Pad Thai ก็บ่ได้มานะคะ ไม่ได้ว่างนะคะ นี่จ้า เพิ่นก็ใส่ตะข่ายไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า แดงจึ่งขึ่งนะคะ ในตะข่าย บ่ให้นกมากินเนาะพี่น้องเนาะ แดงจึ่งขึ่งนะคะ พี่น้องคะ อย่าว่ากันเด้อ ว้าย ดอกไม้อิหยังนี่คะ งามแท้เนาะ พญาเอ้ย สีงามแท้ นี่ค่ะ พี่น้องคะ นั่น ใส่ตะข่ายไว้นะคะ บ่ให้นกบ่ให้หยังเข้ามากัดเนาะค่ะเนาะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ ประจำ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือสองสามหนานเพิ่นเก็บเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดให้พี่น้องตาลายนะคะ ซอยเบิ่งซอยแยงสตรอเบอรี่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ถ่ายสวนสตรอเบอรี่เหมือนเดิมนะคะ ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนะคะ ยาวเหยียดๆนี่ก็แม่นลาวหมดนะคะ แดงจึ่งขึ่งนะคะ พู้นค่ะ ฮอดพู้นค่ะ นี่ก็แดงนะคะ นั่นก็แดงจ้ะ ลูกใหญ่ๆนะคะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ ช่องนี้ยิ่งเยอะเลยนะคะ โอ้ย เพิ่นโดนแดดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะเผาผลาญเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ยาวละฟาดแถวนี้นะคะ สีแดงหมดเลยนะคะ สงสัยมื้ออื่นเราสิมาเก็บเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่พี่น้องคะ แดงละขาด มา มาแซ่บๆนำกันนะคะเนาะ Pad Thai ก็ถ่ายวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มีแต่ของเลาแหละค่ะนี่ แล้ว Pad Thai ไปเปิดผ้าถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ปืนมากะทางไผทางมันนะพี่น้องเด้อ <laughs> เว้าหยอกๆนะคะ อยู่นี่นะคะ ภาษีเพิ่นก็เสียให้พวกฟาร์มนะคะ ให้พวกเพิ่นฟาร์มนะคะ เพิ่นจะบ่เฮ็ดหยังนะคะ จะไม่ทำอะไรกับชาวบ้านนะคะ ที่อย่างเฮานะคะ เพราะว่าภาษีรายได้พวกเพิ่นก็แบ่งให้พวกเพิ่นฟาร์มนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ มามามา ซอยเก็บแน่ เร็วเร็วเร็วจ้า เนี่ย ใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ ลูกใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ มีแต่เลาหมดนะคะ กองเอ็มเข้มอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ กองเอ็มเข้มนี่มีแต่เลาหมดนะคะ สุกแดงเต็มต้นนะคะ นี่ นี่จ้า เพิ่นบ่ให้สัตว์มาจิกมากินนะคะ ได้ราคาอย่างดีนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นสิขายเทื่อละครึ่งโลเนาะค่ะเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้องคะ นี่ เต็มอะหยะนะคะ แถวที่สามที่เพิ่นบ่ออกดอกตะกี้ละพี่น้องคะ นี่ ตอนนี้เต็มเลยนะคะ แดงจึ่งขึ่งนะคะ มื้ออื่นเพิ่นก็จะมาเก็บไปขายเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ย นี่ลูกใหญ่นะคะ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ลูกใหญ่ๆนะคะ แดงจึ่งขึ่งนะคะ สะออน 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 มาเบิ่งมาแยงกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ Pad Thai สั่นนะคะ <laughs> เพราะว่าเห็นสตรอเบอรี่ลูกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ใหญ่หลายหลายพี่น้องค่ะ พู้นเต็มอะหยะอยู่นะคะ พู้น เรียงแถวลาดฟาดนะคะ หลายแฮงเลยนะคะ มาซอยกันเก็บพี่น้องค่ะ ลูกใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องคะ หลายเลย นี่นะคะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเห็นๆเลยนะคะ สีแดงนะคะ นี่ เพิ่นสิสั่งถุงละครึ่งโลนะพี่น้องเนาะ ขายเนาะ อยู่ในห้างนะคะ เต็มอะหยะเด้อพี่น้องเด้อ สู่ต้นนะคะ ดกทุกต้นนะคะ มาจ้ะ มา สตรอเบอรี่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่มารับมาชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า